กีฬาก็มีแพ้มีชนะนะคะ ขอให้ทุกคนสู้ๆค่ะ
ไม่มีข้ออ้างสำหรับผู้แพ้นะครับ
แพ้ก็คือแพ้ครับ ไม่ชนะอยู่แล้วแพ้
ไม่ต้องเสียใจนะครับสำหรับผู้แพ้ครับ
ก็สู้ๆต่อไปค่ะ
ก็สู้ต่อไปค่ะ
ขยันฝึกซ้อมไม่นานครับ ก็จากผู้แพ้ก็จะกลายเป็นผู้ชนะไปเอง
โอกาสหน้าก็กลับมาแก้มือใหม่ กีฬาทุกกีฬาต้องมีการแพ้ชนะ
ผู้แพ้ก็เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยเดียวกันนะคะ ก็แพ้ชนะก็เหมือนกันเท่าเทียมกัน เพราะว่ามหาวิทยาลัยนี้ก็จัดการการแข่งขันกีฬานี้ไว้เพื่อสำหรับสานสามัคคีอยู่แล้วค่ะ
ไม่เป็นไรยังไงเราก็เลือดขาวแดงเหมือนกันนะ ยังไงเราก็อยู่มหาลัยเดียวกัน ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะเราก็คือหนึ่งเดียวนะคะ มีกำลังใจต่อไปนะคะ ครั้งหน้าเอาใหม่ค่ะ
ถือว่าทุกคนก็ทำเต็มที่หมดทุกคนนะคะ ก็เหนื่อยเหมือนกันซ้อมมาก็นานเหมือนกันนะคะ อยากให้เพื่อนๆเนี่ยฝึกให้ดีกว่านี้นะคะ ถ้าแพ้ก็เอาใหม่เอาใหม่จนจนดีที่สุดอะค่ะ
คณะที่แพ้เอไม่ชนะนะคะ หรือว่าไม่ได้เข้ารอบก็ขอให้เป็นเป็นกำลังใจให้ทุกๆคณะเลยค่ะ แล้วก็ขอให้ทำดีต่อไปก็สู้ต่อไปค่ะ
เออไม่เป็นไร ก็กีฬามีแพ้มีชนะอยู่แล้ว ก็รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย ปีหน้าเอาใหม่เรามาสู้กันใหม่ถึงไง ถึงจะแพ้ชนะไงเราเราก็อยู่ในมหาลัยเดียวกันเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันรักกัน
คิดซะว่าวันนี้เรามาร่วมสนุกกันด้วยกันนะคะ สร้างความสัมพันธ์พี่น้องกันในมหาวิทยาลัยค่ะ
จะเป็นกำลังใจให้ในครั้งต่อไปนะคะ สู้ๆเหมือนกันค่ะ เพราะว่าทุกทีมก็ต้องแข่งกับตัวเองนะคะ ไม่ได้แข่งกับทีมอื่นค่ะ ก็สู้ๆค่ะ
ก็อยากให้ปีหน้าเต็มที่กว่านี้แล้วก็ตั้งใจกว่านี้ โอกาสมันไม่ได้มีแค่ครั้งเดียว แล้วก็ตั้งใจใหม่เจอกันปีหน้า กีฬาก็เพื่อความสนุกสนาน
บอกคณะอื่นๆด้วยนะคะว่าอย่าเสียใจนะคะ การกีฬาก็มีการแพ้การชนะการให้อภัยค่ะ แล้วก็ฝากบอกทุกคณะด้วยนะคะว่าคณะบริหารธุรกิจของเราเนี่ยทุกคนสวยและรวยมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
강남스타일 강남스타일 옵, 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 오빤 강남스타일 강남스타일 옵, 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 오빤 강남스타일 Sexy lady 옵, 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 오빤 강남스타일.
Sexy lady.
สำหรับสิ่งที่อยากจะบอกกับคนแพ้นะคะสามคำก็คือรอรอบหน้าค่ะ เพราะว่า รอบนี้นะคะ คุณแพ้ไปแล้วไม่เป็นไร รอรอบหน้าเราค่อยมาแข่งกันใหม่ค่ะ
สำหรับผู้แพ้นะคะก็ไม่ต้องเสียใจ หรือว่าสมน้ำหน้า อ๋อไม่ใช่ ไม่ต้องเสียใจไปค่ะ ทุกอย่างเอาฮาให้หมดเลย ทุกอย่างมีความสุข ถ้าทุกคนไม่คิดเอาแพ้เอาชนะกันค่ะ
<laughs> อยากจะบอกว่าอย่าไปเสียใจครับ วันหน้าเรายังมีอีกครับ หรือว่าถือคตินี้ครับ แพ้เป็นพระครับ ชนะเป็นมารนี่
ถ้าเกิดว่ากีฬามหานี้คุณเป็นผู้ชนะในการแข่งขัน อยากจะบอกอะไรกับผู้แพ้บ้าง
บอกอะไรคะ
การแพ้การชนะไม่สำคัญนะครับ ขอให้เรามีความสามัคคีกันในหมู่คณะ มีความสามัคคีกันในรั้วมหาวิทยาลัยของเราครับ
สำหรับชัยชนะถ้าสมมติว่าเป็นทีมที่ชนะเนี่ยก็รู้สึกว่าเออก็ตั้งใจทำเต็มที่แล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับ ส่วนสำหรับคนที่แพ้เนี่ยก็ขอให้ตั้งใจใหม่ครับครั้งหน้ายังมีโอกาส
ค่ะสำหรับคนที่ไม่ได้ชนะในการแข่งขันทุกๆประเภทนะคะ ก็อยากเป็นกำลังใจให้แล้วก็สู้ต่อไปค่ะ สักวันหนึ่งเราก็ต้องเป็นที่หนึ่งหรือว่าเป็นผู้ชนะจนได้ค่ะ
ครับก็ถ้าปีนี้ทีมผมชนะนะครับก็ ฝั่งคุณก็คงจะต้องกลับไปดูตัวเองนะครับว่าเป็นยังไง คงจะซ้อมมาน้อยครับ ก็ทีมผมก็ไม่ได้เล่นเก่งมากแต่ว่าไม่ต้องเสียใจปีหน้ามีเจอใหม่เจอได้
ได้ข่าวว่าทุกคณะฮอตมากนะครับอยากจะบอกว่าไม่ต้องร้องนะครับ อย่าร้องเลยปีนี้ทีมผมเตรียมการมาดีครับ คิดจะไฟนะครับดูแซ่เขาด้วย
มีอะไรจะบอกไหมครับ ผมรักมอหาดใหญ่ครับ
กีฬามหาดปีนี้นะคะก็หวังว่าการแข่งกีฬาในครั้งนี้เพื่อนๆจะได้ความสามัคคีกันมากขึ้นนะคะ
ไม่ว่าใครจะแพ้ใครจะชนะนะฮะก็การกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะก็ขอฝากน้องๆนะถือว่าการกีฬาเนี่ยมาแข่งขันกันเพื่อความสนุกสนานนะไม่ว่าใครจะแพ้ใครจะใครจะชนะแต่ขอให้สนุกอย่างเดียวก็พอแล้วนะครับ